อ่า ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี กินเที่ยวสไตล์โตเตนะครับ ก็วันนี้ครับผมพามาตกปลานะครับที่ แปดริ้วครับแม่น้ำบางปะกงนะครับที่ที่พักนักตกปลานะครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงก็ประมาณ สิบโมงกว่านะครับ แต่ช่วงนี้น้ำมันน้ำมันยังลงอยู่ครับเขาว่าน้ำขึ้นตอนเย็นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับเเราจะมีผลงานมีแต้มกลับไปไหมครับ ก็ว่าจะอยู่ยันหัวน้ำขึ้นนะครับเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ อ่าครับตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดไปสามคันก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันลงครับเดี๋ยวเราจะรอช่วงเย็นน้ำขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับก็ลูกกุ้งครับ อ่าเป็นลูกกุ้งกุ้งเป็นนะครับ ก็ใช้ กุ้งเป็นตกนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย กว่าๆแล้วนะครับเกือบเกือบบ่ายสองแล้วครับ ก็ฝนมามืดเลยครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ น้ำก็ยังลงอยู่ครับ นี่ครับด้านนี้ครับ มามืดเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในที่พักของเรานะครับ นี่ครับ มามืดเลยครับฝน ก็ เดี๋ยวมันติดตามดูครับ มาแล้วครับ ตกสนัดเลยครับ ครับนี่ก็บรรยากาศนะครับ หลังฝนตกครับ ก็น้ำมันลงไปเยอะครับ ก็เลยเหวี่ยงไปคันเดียวครับ ต้องรอช่วงน้ำขึ้นนะครับ เขาว่าน้ำขึ้นเย็น ก็บรรยากาศแพครับ นี่ ภายในบรรยากาศนะครับก็มีโต๊ะ ด้านหน้านะครับ นี่ สำหรับ ท่านใดที่สนใจจะมาพักผ่อนตกปลานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร ไว้ให้นะครับ บรรยากาศสุดฟินครับ นี่ครับ ภายในห้องนอนนะครับ ติดแอร์ด้วยครับที่สำคัญครับ พาครอบครัวมานะครับร้อนๆก็ ติดแอร์ครับเข้ามานั่งพักผ่อนได้นะครับ โอเคครับ นี่ครับก็ ถ้าจะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เดินไปนะครับ มีห้องน้ำให้เข้านะครับ แล้วก็มีอีกอีกสองหลังนะครับ จะอยู่ด้านริมนู้นนะครับ ที่พักนะครับ นี่ก็มีลูกค้ามาครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ก็สำหรับคนที่ มองหาหมายตกปลาใหม่ๆนะครับ ก็ลองมาที่ได้นะครับ บรรยากาศนี่สุดยอดครับ หลังฝนตกครับ ก็ โทรสอบถามก่อนนะครับว่า น้ำขึ้นช่วงไหนนะครับ เราจะได้ ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ
อ่าครับก็ตอนนี้ก็ ประมาณจะจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็น้ำในแม่น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อเช้าก็ เงียบอยู่นะครับ ผมได้ปลาม้ามาตัวนะแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว มาติดตามดูกันนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
มาแล้วครับ โอ้ ปลากุเลาครับ ปลากุเลาครับ กุเลาขาวครับ แต้มที่สองครับ กุเลาขาวครับ
โอ้โห ยอดครับ ปรากฏครับ อุ้ย กดใหญ่ครับ ยอดครับ อุ้ย กุเลามาอีกแล้วครับกุเลา ปลากุเลาครับ ไม่ทันครับหลุด
อ่าครับก็ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม สี่สิบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับประมาณ สองทุ่มนะครับ ก็ ปลาที่ได้ เมื่อเช้าผมมาเมื่อเช้าก็ได้ปลาม้ามาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปลากด แล้วก็ ปลากุเลานะครับ ก็เดี๋ยวนั่งอีกสัก แป๊บหนึ่งก็อาจจะเก็บเบ็ดกลับสักสองทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับ ครับก็ บรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะ เก็บเบ็ดแล้วนะครับ ก็มืดแล้วครับ ให้ดูครับ บรรยากาศครับน้ำไหล อ่าครับนี่ก็ สองทุ่มแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีแต้มนะครับ ก็พอดี ผมก็ได้เวลากลับแล้วล่ะครับ ก็ ผลงานที่ได้วันนี้นะครับก็ ได้ปลาม้ามาตัวหนึ่งครับ เป็นปลาม้านะครับ แล้วก็ปลากดครับ ปลากุเลานะครับ ก็ กินก็ วัดหลุดไปครับวัดไม่ทันครับ ก็กินตอนหัวน้ำขึ้นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าครับก็ อย่าลืมนะครับ อ่ากด ถ้าชอบคลิปนี้ของเรานะครับ ก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดไลค์ให้เรานะครับอ่ากดกระดิ่ง แจ้งเตือนกดติดตามนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับอ่าจะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับ นำเสนอนะครับหรือใครอยากจะให้เราไปไหน มีหมายเด็ดอะไรยังไงก็ บอกเราได้นะครับ เราจะไปนะครับ ก็วันนี้ครับลาไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับ